ความครับพี่นุชเองก็พยายามที่จะช่วยช่วยสร้าง awareness แต่ในขณะเดียวกันพี่นุชก็อยากจะทำอันนั้นคือ negative side แต่พี่นุชอยากทำเรื่อง
ค่ะ
positive side ด้วย ถ้าคุณอ้อมครูอ้อมจะรู้ว่า สอง ปีที่ผ่านมา
ค่ะ
พี่นุชจะให้ความสำคัญกับการ สนับสนุนการประกอบอาชีพที่เป็นสีขาว พวกเราจะใช้คำว่านวดขาว
ค่ะ ค่ะ
พี่นุชเข้าไปสถานประกอบการที่ให้บริการนวดขาว
ค่ะ
แล้วก็ให้ certification ให้ recognition ของสถานประกอบการเหล่านั้น
ค่ะ
ปีแรกที่พี่นุชมาเนี่ยพี่นุชตั้ง เเขาเรียกว่ารางวัลขึ้นมานวดไทย สองพันยี่สิบสี่ recognition ขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปให้รางวัลกับคนที่ทำ ธุรกิจทางด้านสปาหรือนวดที่เป็นนวดขาว
ค่ะ ค่ะ
ให้รางวัลเป็นกิจกิจลักษณะเลย
ใช่
แล้วปีที่สองพี่นุชก็ไปขอให้กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเนี่ยทำงานใกล้ชิดกับเรา launch project นี้เป็นครั้งแรกในโลกที่ใช้ดูไบเป็นที่ที่จะเอา certification นวดไทยมาให้กับสถานประกอบการที่มี criteria
ค่ะ
มีการให้บริการตามพื้นฐานขั้นขั้นขั้นพื้นฐาน
ค่ะ
ขั้นคุณธรรมคุณภาพ แล้วก็ขั้นเกียรติยศ ซึ่งถ้าหากสำเร็จ
อืม
มีสถานประกอบการที่ส่งใบสมัครแล้ว เจ็ด สาขา ถ้าเราสามารถ Certify เขาได้ by the end of the year ประมาณเดือนพฤศจิกา เราก็สามารถเอา Certificate นี้มาให้เขาได้ พี่นุชก็อยากจะให้ Certificate เนี่ยอยู่ในหน้าร้านนวดไทย แล้วค่อยเขามั่นใจผู้ให้บริการ
อ่า
แล้วผู้ที่ให้บริการก็จะภูมิใจ ว่าฉันเป็นนวดไทยที่มีคุณภาพ
เหมือนแบบ certifying
by Thai government
อืม
Public Health
เจ้าของก็ภูมิใจ
Ministry เลย
คนทำงานเป็นน้องๆที่เป็น therapist ก็ภูมิใจ
exactly ถูกต้อง
คนไปนวดก็อุ่นใจ
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นพี่นุชว่านี่แหละที่พี่นุช ภูมิใจมาก
ค่ะ
ที่ได้ launch กิจกรรมนี้ขึ้นมา แต่การ launch กิจกรรมนี้ไม่ใช่อยู่ดีคิดได้เอง เกิดจากว่ามันเกิดปัญหาในพื้นที่แล้วเราอยากจะตอบโจทย์
ค่ะ ค่ะ
ก็มองว่าอันนี้ก็เหมือนถ้าหากจะต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น ก็อยากจะให้โครงการนี้เป็นโครงการที่เราสามารถพูดได้อย่างภูมิใจว่าพี่นุชได้พยายามช่วยตรงนี้ไว้ ถ้าหากใครมาสานต่อก็อยากจะให้ certificate certificate เรื่องนี้ ให้กับสถานประกอบการที่ให้บริการนวดขาวอย่างทั่วถึง